โรงเรียนสวงวิทยาคม สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ศรีสะเกษ ยโสธร ตั้งอยู่ที่บ้านสวง ตำบลหัวเสือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย บริหารโรงเรียนโดย นายกอบชัยโพธินาแค ผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม และนายสนธยาดอกประโคน รองผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม มีบุคลากรจำนวน 25 คน นักเรียนจำนวน 276 คน ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนสวงวิทยาคม ได้นำนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy สู่การปฏิบัติให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ทั้งหมด 8 ข้อ ดังนี้ นโยบาย พระบรมราโชบาย รัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนสวงวิทยาคม ได้เล็งเห็นความสำคัญของนักเรียน ที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมตามโครงการจิตอาสา Give and Take เพื่อเป็นการสนับสนุนการเรียนการสอน โดยเสริมสร้างความรู้ และทักษะในการดำรงชีวิตให้แก่นักเรียน เป็นกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา อย่างมีคุณธรรม มีระเบียบวินัย และมีความรักความสามัคคี เป็นคนดีของสังคม นักเรียน และบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ นโยบายประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โรงเรียนคุณธรรม อย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา ทั้งนี้เพื่อให้ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ตระหนักรู้ เข้าใจ ซึมซับ คุณค่าแห่งคุณธรรมความดี จริยธรรมในการปฏิบัติงาน ด้วยความร่วมมือที่ดีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการอบรมคุณธรรมจริยธรรม เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากับวัดและชุมชน
เอาเสาไฟฟ้านะพอดีละไปอีกครับไปอีกขบวนเรายาวขบวนเรายาวครับ
จัดทำโครงงานคุณธรรม รำแม่มด นโยบายการศึกษา กับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนของเราได้ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยให้กับนักเรียน โดยจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานและคณะกรรมการสภานักเรียนขึ้นทุกๆปีการศึกษา สภานักเรียนมีส่วนช่วยเสริมสร้างคุณลักษณะประชาธิปไตย ทั้งความสามัคคี การเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น การทำงานเป็นทีม เน้นให้เด็กทำงานร่วมกัน เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำเสนอ ผู้ใหญ่หนุนเสริม นโยบาย Active Learning จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อส่งเสริมให้ครูเป็นผู้เอื้ออำนวยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา ให้นักเรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนานวัตกรรมหน่วยการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแบบก้าวกระโดด โดยใช้กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน
เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผอ.เขตของเรานะครับ ท่านดร.สุชาติแก้วนวมครับ
Active Learning จึงเป็นกระบวนการการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา Constructivism ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้และสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวก มีการจัดกิจกรรม รูปแบบค่าย เช่น ค่ายคณิตศาสตร์ ค่ายภาษาอังกฤษและภาษาจีน ค่ายยกระดับคุณภาพผู้เรียนเพื่อเตรียมความพร้อมในการประเมินพิซซ่า 2022 ค่ายศิลปะดนตรี จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ทีมสื่อสร้างสรรค์ นโยบายพาน้องกลับบ้าน เนื่องจากนักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษาส่วนใหญ่ มีฐานะยากจน มีปัญหาด้านครอบครัวหย่าร้าง อาศัยอยู่กับปู่ ย่า ตา ยาย ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้นักเรียนเรียนไม่ทัน หยุดเรียน ส่งผลกระทบต่อการติดตามตัวนักเรียน เนื่องจากนักเรียนไปทำงานต่างจังหวัดกับผู้ปกครอง โรงเรียนได้มอบหมายให้ครูที่ปรึกษาลงพื้นที่เยี่ยมบ้านกลุ่มเป้าหมาย เพื่อรับฟังสภาพปัญหาและร่วมกันแก้ปัญหา โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาด้านผลการเรียน ติดตามนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการจัดการเรียนการสอน นโยบาย Learning Loss เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อนักเรียน ซึ่งได้รับความเครียดจากการที่โรงเรียนต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอน จากที่โรงเรียนมาเรียนที่บ้าน ทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมา การจัดการเรียนการสอนไม่ตอบโจทย์ การพัฒนานักเรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ หรือความต้องการในรายบุคคลทำให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss แนวทางการขับเคลื่อน โรงเรียนสวงวิทยาคม ได้จัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ On Hand ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 โดยสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่เรียนไม่ทัน สนใจ เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ สนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถในด้านต่างๆ ให้ไปสู่ความเป็นเลิศ นโยบาย RT NT ONET จากค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียน พบว่า ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ปีการศึกษา 2563 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ต่ำกว่าระดับประเทศ ซึ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้คะแนนเฉลี่ยรวมร้อยละ 26.54 ส่วนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้คะแนนเฉลี่ยรวมร้อยละ 26.27 วิธีการจัดการเรียนรู้ที่สำเร็จเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ให้สูงขึ้นใน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม ศาสนา และวัฒนธรรม และภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สร้างขวัญและกำลังใจให้นักเรียนตระหนักและเข้าใจเกี่ยวกับการสอบโอเน็ต ครูนำผลการสอบไปใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น นโยบายความปลอดภัย โรงเรียนสวงวิทยาคม มีนโยบาย ป้องกันและดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากร ตลอดจนผู้มาใช้บริการในโรงเรียนให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เหตุร้าย อุบัติภัย สิ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิต จิตใจ และทรัพย์สินของทางราชการเป็นอย่างดี จัดระบบดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ให้ความรู้นักเรียนในการร่วมกิจกรรมอย่างปลอดภัยทุกครั้ง ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการโรงเรียนสีขาว นโยบายความปลอดภัยในโรงเรียนสวงวิทยาคม แม้โรงเรียนสวงวิทยาคม จะเป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบล แต่ด้วยอุดมการณ์ทางการศึกษา และความร่วมมือของทุกฝ่าย ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้เห็นลูกศิษย์มีความรู้ ความสามารถ มองเห็นคุณค่าของตนเอง และเชื่อมั่นในศักยภาพที่ตนมี ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จะช่วยนำพาพวกเขาไปสู่โอกาสทางการศึกษาที่สูงขึ้น และประสบความสำเร็จต่อไป
มีความสุขมาก
ที่ได้มาเรียนที่นี่
ที่ได้เรียนรู้
ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต
เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนสงวิทยาคม ขอขอบคุณค่ะ